สบายดีพี่น้อง
พี่พอว่ายัง
มาส่งกบให้อ่ะ
กับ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 ผู้เดียวกับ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 ลูกชายว่า
โอ้ยปัจจว่าข้างแล้วติเฮ้ย
กับกับกับ กับกับ
เอาข่าวลงมาสู่สมอกิน
กับกับ
กับ
ช่องเสี่ยวหมอ
กับ
ปูน
กินอยู่พี่
นึ่งเห็ดไว้ขวบได้นู่นนะ
โอ้ยอาเผื่อไปกินอยู่เตียงค่ะนะ
หูเพชร
มันได้แอดช่อง
เด็ดช่วง
อุ๊บใครเนี่ย
กบค่อย อืม thank you
ไว้ไว้ไหนไว้เลี้ยง
โอ้
เดี๋ยวหิวข้าวติ
รถจนเด็กกินจัง อืม อืมอืมอืม
ข่อยก็หิวข้าวคือ
ตกเด้อตกเด้อ
อากาศหิวเขาคือกัน
กัน หิวข้าวแล้ว
หิวเขาแล้วบ่เรียน
เออ
เจ้าก็หิวเขาจ้ะ
เจ้าเดี๋ยวบ่หิวข้าวบ่จ้ะ
เอ้ย เจ้าก็หิวเขาปุ่นเลย
อืม
อุ้ย
เนี่ย น้าจ่อยดิ
เธอจะไปเข้าห้องน้ำ
อืม
เขาหงาเลยจริงๆ
เบิ่งตัวนี้บ่พาเอาใส่ผักให้เนาะ มีข้าวปุ้น ตำถั่วแกงเห็ดนึ่งเห็ด
สบายดีป่ะลุง
โย
สวัสดีวันลุง
ไปก่อนละ
เปิดกล่องแรกอ่ะ
โมนี่เห็นเฮาตามโมโมอยากให้โมว่าเฮาตามข้าวปุ้น เธอสิคิดว่าอันเธอผัดยากระปุ้นนะ สิคิดว่าแม่ตำนะ
อืม
ให้
สักเขาบ่
ถ้าบ่อยากตำข้าวปุ้นบ่วะ
แต่ข่อยตำหมักถั่วบ่
อ๋อพักนะ
ฮะ
มันเด้อซะจอยใช่แหละ
อู้ดูสิ
นี่ตักใส่ถ้วยน้อยนี่งัด
จะจ่อได้เนี่ย
จ่อย เออเห็นยามมันแท้
ใส่ เอาบ่ถั่วง่ายขึ้นได้ ปื้มใส่นะเฮ้ย
เฮ็ดมาสิมื้อหน้าป้าบ่จัก ผักก็บ่ให้เหลือพอเสร็จนะหนูน้อยนี่
บ่กินผัก สันติ ขอแล้วขึ้นมาเหี่ยวละลาย
เดี๋ยวก็เอาถั่วหน่อยเลยอ่ะคอยน่ะเอาถั่วง่าย กินต
เรียกคนมาบ่
เมตาบ่ได้มาเล่าอันนั้น
ฮะ
ร้านเล่าใหาย
ให้ละ
มาแต่ลูกเล่า
ทุกคนฮะ
สอง
สองคน
น้
ใส่ปลาพี่นากินก้อนครับพี่นาฮักกันลงลงก่อนเขาอีกมัดกล้าอีก
ำน้ำ
ตั้งลงยางเดี๋ยวมันเปื้อนมาได้ผักกระจุ่ม
อุ้ย
ตอนเหยื่อมันก็มากระโดดใช่บ่
โทษโทษ
ห้าวคาโน
อืม มันมักผิดดูดัง มา
ดูเดี๋ยวเด้อ กินทางข้างเราเข้าให้เห็นแต่น้องเยี่ยมกับสาวจอยน้องเยี่ยมกับปิ้นล่างไส้
ไม่ดูน้ำนะเออตั้งมานั่นนะ
อืมพากันเอารถ
ล้างมือบ่เดี๋ยวนี้
อืม
กินน้ำพอแห้งเลยมาเดี๋ยว มา
เนาะ
มา อุ้ย
เดี๋ยวไปลงกินข้าวเด้อ
โยก <laughs> มาเลยพอลุงกินข้าวเลยน้องเยี่ยมวะหันหลังใส่
น้องเอี้ยมบ่ไหวไปใส่หน้ามัดก้าสั่นเล่นยา
ไว้มานั่งพุ่น
ไป ไป
อย่าไปอีหนู
เลย
ป้าหนูหน่อยงัดอย่าไปอีกเจ้าหน่อย
พี่น้อง ไม่พัก
นี่นี่ยังไปนั่งมองนี่ไปนั่งน้ำ
เงียบเลย
เออ
เออเออ
เออวางแล้ว
อืม ขับไปนั่งลุ่มห้องอืม
กินสี่คน ทีมงานอ่ะนะกินอยู่เทิงเบย
อืม
ทีมงานดำ
เครื่องรอก่อน
ไก่แล้วแหละ สาวจอยกินข้าวแล้วสิได้ขึ้นดำเลยเนาะ
มัดก้าก็ได้เนาะ
มัดไปบ่ ป้าร้อยก้มจะได้นะ
มันไม่ได้ใช่จ้ะ
เอาใส่ถ้วยหน่อยเป็นยังจ้ะขอจิ
เออ
นี่ใส่ถ้วยหน่อยเจ้าจะยกถ้วยด้วย มึงมึงไม่เห็นบ่ นี่เฮ้ยนี่เฮ้ย
อืม
งัดรถ
ตักเอาจากไปจอย
น่าจะน้ำ
ข้าวบ่กินนั่นเนี่ย บ่จานมากินข้าวบ่เลย กินกับข้าวกินข้าวกันติ
นะ มองลิง
เอากินข้าวก่อนอ่ะ มันแล้วเรากินข้าวปุ้นแล้วก็บ่กินทอดข้าวนะฮะ
หนัก
อืม
กินแกงข้าวซอย
อ่ะ
ตำถั่ว
อืม
แซ่บ
อ่ะของแก้ว
พร้อมมานะ
บ่มีผู้มัดให้ ใครก็หูเวียก
จะให้ผมนึงบริวี
น่าเอาไปสวนเนาะ แล้วครับ
หนาก็บ่ต้องสวยมันดอก
งานหลาย
งานเยอะ
เพชรมือ
อืม
แถวก็ม่วงกับไทยหุดบ่
ท้ายอันตกเขตก็ใกล้นะเอออันท้ายเอาแบบ
ผูกเผา
อืมไอ้ก็ข้าว หัวม่วงเขาไปท้ายเอา
อันเนี้ย
ทางหน้า
มึงยุบเลย
เสียง
เราเราธนาแต่นะ
แคมเป็นน้ำหนักสปามบ่
เราไปดำซอย อ่ะอืม
อืมเอา
กินกับปิ้งได้หน่อย
อืมกินไก่
ตำถั่ว เมื่อดำหน้าผมแล้วสิหิว
อืม
จะคอยจะเจ้าแล้วบ่
อืม ทางคนต่างหิวแล้ว
มาอยู่เพียงหลายอย่าง
อืม หลายคน
อืม อยู่กินหลายแนว โอ้ โอ้
ใช่แล้ว
อย่าได้ดูหน่อย ล้างมือเด้อ เล่นนะน้ำเล่นนะ ไอ้บ่
คือกินขึ้นน้ำหวานเนาะคุณ
น้อย กินกะทิเนาะ เข้าใจอย่างว่ามันคือมัน หนึ่งเห็ดละโงกแกงเห็ดละโงก
จอกน้ำ
แค่จะเลย
เขาคือว่าปลาเห็นมันแซ่บเนาะ
บอก กินเป็นสกมวยมันแค่แล้ว
กินขึ้นน้ำกะทิเลย
อืม เดี๋ยวไปยืนไกลได้ร้อยหมดแดงแล้ว หนึ่งแกงบ่บ่บ่แซ่บเท่าอัน ป่นเฮ้ย
คนแซ่บกว่า
จีป่นพี่น้องเอ้ย สุดยอด เห็ดละโงก แกงกับอันหนึ่งบ่เท่าไรหรอกจีป่น โอ้ยสาวจอย งัดอย่างไงงอกล่าละเด้อป้าลุง พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี พูด เกียงแสะแต่ละแนวแสบแหง